สวัสดีครับ ผมนายกิตติพร ยังสามารถ รหัสนิสิต 64260349 วันนี้ผมจะมาท่องคำศัพท์ 3B ครับผม คำที่ 1 frozen เป็น verb แปลว่าแช่แข็ง คำที่ 2 indicated เป็น verb แปลว่าบ่งบอกชี้ทาง คำที่ 3 leader เป็นคำนาม แปลว่าผู้นำ คำที่ 4 enable เป็น adjective แปลว่าทำให้เป็นไปได้ คำที่ 5 fled เป็น verb แปลว่าหนี คำที่ 6 cruelly เป็น adverb แปลว่าโหดร้าย คำที่ 7 beneath เป็น adverb แปลว่าอยู่ข้างล่าง คำที่ 8 likely เป็น adjective แปลว่าเป็นไปได้ คำที่ 9 chase เป็น verb แปลว่าไล่ล่า ไล่ตาม คำที่ 10 attack เป็น adverb แปลว่าถูกโจมตี ครับผม สวัสดีครับ